เปิดหน้าสามีฟ้ายงวรี หนุ่มหล่อชาวอเมริกา แถมอาชีพไม่ธรรมดา จากกรณีข่าวดีฟ้ายงวรี นางเอกชื่อดังท้องลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มชาวอเมริกา ซึ่งหลายๆ คนคงอยากเห็นหน้าแฟนฟ้ายงวรี ซึ่งขอบอกเลยว่าหล่อและเก่งมากๆ แถมอาชีพก็ไม่ธรรมดา และยังรักครอบครัวมากๆ เรียกว่าสวยหล่อเก่งเหมาะสมกันสุดๆ ต้องเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ อีกครอบครัวหนึ่งอย่างแน่นอน โดยแฟนของฟ้ายงวรีดีกรีเป็นนักบินชาวอเมริกา ซึ่งตอนนี้สาวฟ้าก็ได้บินลัดฟ้าข้ามประเทศ ไปอยู่ที่บ้านของแฟนหนุ่มมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แฟนฟ้ายงวรีชื่อว่าวิลเลียม เป็นชาวสหรัฐอเมริกา ซึ่งสาวฟ้าเพิ่งลงคลิปนาทีซึ้ง แฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน พร้อมประกาศข่าวดีท้องลูกคนแรกของทั้งคู่ ในคลิปคุณพ่อป้ายแดงดีใจมากๆ ที่ได้รู้ว่ากำลังจะมีลูก และยังกอดพร้อมจูบที่ท้องของภรรยาสาวอย่างทนุถนอม ดูรู้เลยว่าเป็นคนที่อ่อนโยน และต้องรักภรรยากับลูกมากๆแน่นอน สำหรับฟ้ายงวรีนักแสดงชื่อดังวัย 24 ปี ชื่อจริง ยงวรีอนินบน เกิดวันที่ 16 มกราคม 2542 ปัจจุบันอายุ 24 ปี เป็นคนกรุงเทพมหานคร ด้านการศึกษาจบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี และศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชานักบินพาณิชย์ สถาบันการบิน ซึ่งฟ้ายงวรีเป็น1ใน2ของผู้หญิงที่สามารถสอบผ่านการคัดเลือกเรียนสาขานี้ เริ่มเข้าวงการบันเทิงตอนอายุ 15 ด้วยการเป็นพิธีกรรายการคิดสนุก ละครเรื่องแรกของเธอคือเพชรกลางไฟ รับบทเป็นนางร้าย จากนั้นก็มีผลงานโฆษณาถ่ายแบบเข้ามาเรื่อยๆ กระทั่งหลังเธอกลับมารับละครอีกครั้งก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น และแฟนๆหลายคนก็ลงความเห็นว่าเธอหน้าคล้ายกับใหม่ดาวิกาและปอยตีชดา เล่นละครเรื่องแรกคือเพชรกลางไฟ และมีผลงานละครเรื่อยมา ได้แก่ Club Friday The Series 12 รักซ่อนเร้น ตอนจุดจบของส่วนเกิน ไฟสิ้นเชื้อ ทะเลแปร นาบี ฉันจะไม่รักเธอ F4 Thailand และซีรีส์เรื่องล่าสุด ด้วยรักและหักหลัง ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกจากนี้เธอยังมีผลงานในด้านโฆษณาและงานเดินแบบ